<coughs> นอนนำวัวเบิดคืน <laughs> น้องวัวเนาะ อายุน้อย อายุน้องน้อยเนาะ ตัวน้อยๆนึง นี่คือที่พักของเฮา กล้องต้นบักขาม เอาไม้นี้ออกให้เพิ่นกัน จับมาแขวนดอกไฟเมื่อคืน นี่กล้องต้นมะขาม แบ็กกราวด์เป็นไฮนา ยังบ่ทันได้ปลูกข้าวเนาะ เพิ่นหากะหว่านก้า หากะไถแล้วทุกคน ซึ่งว่าเป็นนาของไอ้จอยนั่นเอง ฮ้านเพิ่นอยู่หั่นเนาะ ใจดีให้เฮาได้มานอนพักผ่อน ได้มานอนค้างคืนอยู่นี่ ตื่นแล้วบ่เนาะ ไอ้จอยเฮา เครนบักใหญ่นะ โอ้ย บ่แม่นนี่ เป็นรถเจาะเสาเข็ม ทุกคน โครงการยักษ์ใหญ่ตัวนี้ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่ง ร้านเพิ่นยังบ่ทันเปิดเนาะ แต่ว่ามีลูกค้าแล้ว แบบใดวะ สบายดีไอ้ สบายดีตอนเช้า <laughs> ฝันดี นอนหลับฝันดีอยู่ว่าเมื่อคืนนี่ บ่ปานใด <laughs> โอ้ นอนนี่เลยว่ะ โอ้ บรรยากาศดีอยู่นอนนี่ โอ้ คักคักคักนอนหั่นนะ เสียงกบเสียงเขียดพิลึก
ฝันดีวะ
<laughs> เพ บ่หลับปานใด เพราะว่ามันพื้นมันเอียง มันเอียงลง <laughs> กิ้งนะนอนนะกิ้ง แต่กะได้อยู่ หลับดีๆก็นอนอยู่อันอยู่พื้น อ๋อ เสียงกบพิลึกเนาะ กบเขียด อ๋อ เป็นตาไปไต่ดีนะ เมื่อคืนนี้เห็นนั่น คนงานเพิ่นลุกไปไต่เขียดอยู่ <laughs> ฝันดีปะอีหล่าฝันดีปะ <laughs> ขอบใจไอ้จอยมันนะ ให้บอลพักเมื่อคืนนี้ โอ้ สุดยอดเลย <laughs> ประสบการณ์ไม่นอนฟังเสียงเขียดเสียงกบ นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5 ค่อยตั้งแคมป์อยู่นี่เนาะ ใกล้ๆเลย ใกล้ๆทางเข้าสะพานมิตรภาพเลย ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ เพิ่นหยุดก่อสร้างไปประมาณ 2-3 มื้อแล้ว เมื่อวานนี้ได้ลมกับพนักงานมาเนาะ ย้อนว่าฝนตกแห้ง น้ำไหล บ่สามารถเจาะได้ เพิ่นก็เลยหยุด ว่าซั่น อันนี้ก็คือเสาสะพานทุกคน เสาสะพานทางลาว แต่ว่าอยู่หน้าน้ำนี่คือสิยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ อยู่เทิงบกนี่แล้วเบิดเลย เทิงบกนี่แล้วหมดแล้วเนาะ แต่ว่าทางหน้าน้ำนี่ยังบ่ทันได้ลงเทื่อ โอ้กว้างใหญ่ไพศาล เสาบักใหญ่ <laughs> น่าจะแบ่งกันสร้างฝั่งลาวก็ให้คนลาวเฮ็ด ฝั่งไทยก็ให้คนไทยเฮ็ด ประมาณนี้ กว้างอยู่เด้นี่ ขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นั่นเอง ทั้งเบิดของขัวมิตรภาพมีทั้งเบิด5แห่งเนาะ ตอนนี้ยังเป็นแห่งที่5กำลังซ่อม กำลังเฮ็ดเลย นี่ก็คือเป็นจุดชมการก่อสร้างนั่นเอง เพิ่นจะเฮ็ดเป็นบ่อนจังซี่ให้ มื้อวานนี้รวมกับพนักงานเพิ่นแล้วเนาะว่า เราสามารถเข้ามาถ่าย เบิ่งได้บ่ เพิ่นว่าอนุญาตบ่เป็นหยัง เพิ่นว่ามาโลด <laughs> คะแนนแต่แบตกล้องจะบ่หมดว่าสิถ่ายโลด <laughs> นี่เนาะ เป็นขัวมิตรภาพแห่งที่5 ปักสันบึงกาฬนั่นเอง ปักสันกับ จังหวัดบึงกาฬ ฝั่งนั่นก็จังหวัดบึงกาฬ ฝั่งนี้ก็เมืองปักสันแล้วเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ด เสาสะพาน ฮอดนี่เนาะ เล่มล่าสุดแม่นตัวนี้ แต่ว่าเล่มต่อไปอยู่พู้น กำลังเฮ็ดอันน่ะพื้นเสามาละ กำลัง อหย่างเกี่ยมฝังปักเสาเข็มลงแล้วเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นหยุดชะงักมาได้ 3-4 มื้อละ ลมเพิ่นเมื่อวานนี้ ย้อนว่าน้ำหลาย บ่สามารถเจาะได้ บ่สามารถเอาอันซีมังลงได้นะ มันก็เลยหยุดก่อน ถ้าน้ำมันลงน้อยนึงก่อน ฝั่งไทยก็เฮ็ดเป็นสะพานน้อยๆเนาะ ออกมาเนาะ น่าจะเป็นอันน่ะ เป็นบ่อนสังเกตการณ์เนาะ เป็นบ่อนสังเกตการณ์เฮ็ดเวียก ของเพิ่น และนี่ก็จะเป็นแคมป์คนงาน ฝั่งลาว แคมป์คนงานฝั่งลาวจะเป็นจังซี่ บริษัทนภาก่อสร้างจำกัดเป็น บริษัทของคนลาวเนาะ รับเหมาโดยคนลาวบ่ หรือว่าคนไทยบ่ บ่แน่ใจบ่ฮู้คือกันเนาะ ข่อยมานอนพักอยู่ใกล้ๆนี่ก็เลยว่ามา ถ่ายทุกคนได้เบิ่งเลย ว่าการก่อสร้างดำเนินไปฮอดไสแล้ว และฝั่งพุ่นทุกคน ตัวนั้นนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสะพานเนาะ เป็นทางขึ้น เพิ่นเฮ็ดเป็น หัวสะพานไว้ เห็นปะ แห่งแรกๆ แห่งทำอิฐแห่งที่1นี่ก็คือ Vientiane หนองคาย แห่งที่2ก็คือมุกดาหารสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะ แห่งที่3ก็คือ คำม่วนนครพนม แล้วก็แห่งซีซีห้วยทรายกับเชียงของนั่นเองห้วยทรายก็อยู่แขวงไชยบุรีพู้นแหละ จักหน่อยถ้าสะพานตัวนี้แล้วแล้วรู้คักเลยหมองนี้ทุกคน เพราะว่าสะพานข้ามบึงกาฬมาปากซันนี่ได้เปรียบหมู่ได้เปรียบแขวงอื่น ย้อนว่ามันข้ามมาปากซันแล้ว อยู่ในเขตปากซันนี่นะเป็นอาณาเขตที่แคบที่สุดในสปป.ลาวแล้ว ซึ่งว่าเชื่อมกับจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ไปเชื่อมกับอันฝั่งเวียดนามเนาะฝั่งเวียดนามถือว่าแคบกว่าหมู่แล้วแคบที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นแหล่งขนส่งสินค้าได้ดีเลยเนาะส่งออกส่งเข้าระหว่างประเทศนี่ได้ดีเลย เพราะว่ามันแคบเด้ใช้ระยะการเดินทางบ่ได้โดนเนาะข้ามไปก็น่าจะแป๊บเดียวก็ฮอดเวียดแล้ว แล้วก็เอาเครื่องเวียดมาก็จะแป๊บเดียวก็มาฮอดไทยแล้วสินะ แล้วก็มันจะเป็นมิตรหมายที่ดีเลย โอ้เหล็กบักใหญ่นะเหล็กที่เขาเจ้าใส่นี่พิลึกพี่เนาะอันนี้มือใครเด้อนี่อ๋อซ้ำแขน <laughs> ซ้ำแขนอ้าวโหเหล็กขนาดโอ้ถ้าแล้วนี่ค่อยต้องได้มาใช้บริการจักบาทแหละข้ามไปทางบึงกาฬเนาะพี่น้องทางบึงกาฬเนาะข้ามมาเที่ยวลาวนี่เด้อ <laughs> ถ้าแล้วเพิ่นจะบ่เฮ็ดใส่อั่นตัวเมือง เพราะว่าตัวเมืองปากซันก็ขี่รถไปทางพุ่นอีกหน่อยนึง อันนี้ก็บ่น่าจะบ่แม่นตัวเมืองบึงกาฬคือกันเนาะ น่าจะเป็นเขตชานเมืองหน่อยนึง เพราะว่ามันสิสะดวกแก่การสัญจรไปมาตอนสิขึ้นขัวเนาะ ถ้าเฮ็ดใส่ตัวเมืองนี่ข้อยบอกเลยว่าถ้ามีบุญเทศกาลอีหยังนี่รถติด แต่ว่าเพิ่นออกแบบแผนมานี่ถูกต้องแล้วเนาะ คือไปข้ามอยู่ที่เป็นชานเมืองดีกว่า รถไปก็ไปมาสะดวกเนาะ ขึ้นขัวขึ้นหยังก็สะดวกสบายดี ก่อนหน้านี้น่าจะมีบักให้ข้าม เห็นปะเป็นบักให้ข้าม ต่อไปนี่สบายแล้ว มีขัวให้ข้าม อยู่หม่องใดก็มีเนาะทั้งเหนือทั้งกลางใต้ลาวเลย จุดเชื่อมต่อกับประเทศไทยนี่มีทุกสะพานเลย ข้ามไปมาหากันสะดวกสบายขี่รถข้าม อันนี้แม่นท่อตอกเสาเข็มมันว่ะ
แม่น แม่นเทเสาเข็มเลย
เพิ่น
เอาสูดลงไปเลยเท
เตรียมสิเอาลงตัวนั้นน่ะมันบ่
บ่ลงกลางมาเลยอันนั้นมันถ่วมนะเฮ็ดบ่ได้เฮาขึ้นมาเมียน
บ่แม่นว่ะ ให้น้ำลงก่อน
แม่น
เอาไว้ใส่เสาเข็ม
อ๋อจอเดี๋ยวเอาท่อตัวนี้ลงไป
ใหญ่เนาะ
สูบลงแล้วเทปูน
อ๋อเอาตัวนี้ลงแล้วก็เอาเหล็กนี่ลงสอดลงมันบ่
แม่นแม่นนี่
แล้วเอาเทปูนลงเลย
แม่นแม่น
โอ้ต้องเฮ็ดปูนหลายๆไว้เนาะ <laughs> แข็งแรงกันนะ
ปูนประมาณ90คิว
90คิว
จอลง50เมตร
50เมตรนะ
แม่น
ตั้งแต่พื้นน้ำหรือว่าพื้นดินใต้น้ำพุ่น
เทพื้นดินนะ
พื้นดินใต้น้ำเพราะว่าน้ำมันบ่ปกติเนาะวัดขึ้นวัดลงเนาะ
แม่น
ส่วนสิแล้วบ่แม่นง่ายเพิ่นมีกำหนดสร้างแล้ว เจ้าฮู้บ่วันที่เดือนปีใด
โอ้
เริ่มสร้างมานี่
ปีปลายได้เริ่มสร้าง
แม่นบ่
แม่น
ปีปลาย
แม่นแต่ว่าแผนการเขาหลายปีแล้วแต่ว่าเริ่มสร้างตัวจริงปีปลาย
อ๋อเริ่มสร้างนี่มันปีปลายแม่นบ่แต่ว่ากำหนดนี่ยัง เบิ่งก่อน
แม่น
<laughs> สร้างไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
จนกว่าสิแบบสิมาประจบพบกันพู้นแหละ
เพราะว่าน้ำมันขึ้นลง
เสานี่ก็ได้ น้ำขึ้นลงบ่ปกติช่วงนี้
ปีนี้น้ำขึ้นไว
แม่นยังว่าอยู่มันมีอันฝนมาไวนะ ฝนไวกว่าปกติ
อืม
งามหลายข่อยมานี่ข่อยมานอนอยู่เถียงนาไอ้จอยนี่
จอยใจ
<laughs> ไอ้จอย
โอ
ขายข้าวเปียก้ นี่นะ
เราจะเปิดเรือเอานี่
ข่อยขี่รถมาแล้วข่อยมาเห็นนี่ข่อยก็เลยมืดละแคมอยู่นี่
โอ้
ตื่นมามาเห็นอันนี้
มาได้ใจนี่
มาแต่นครหลวงพุ่นละ
โอ้มาจากคนนี่
คนเดียวมาเที่ยว
โอ้ยขี่รถจักรมาหันเหรอ
แม่นแหละ
เออ
คนเดียว
แรงกว่านี่
เที่ยวลิ้นแล้วก็มาเห็นนี่โอ้คักหลานี่เดี๋ยวโอ้ถ้าแล้วนี่ข้ามไปลิ้นนะข้ามไปเที่ยวแล้วนี่ <laughs> มาแต่ใต้บ่ไอ้ก็ได้
แม่นแม่น
แขวงใดจำปาสัก
แม่นมันคนเมืองโขง
โอ้ หมู่หลายอยู่เด้จำปาสักก็ได้
อ๋อ
หมู่หลายคน ดู พี่เล็กขนาด <laughs> คอยยืนได้เลย บักใหญ่ อ๋อเด้ เป็นแทงเล็กเนี่ยเนาะแทงทอเพิ่นเอาไว้อยู่กับ ตัวเคนนี่เลยเนาะน่าจะแม่นเคนตัวนี้ยกลงใส่กลางน้ำเลย หลังจากนั้นก็เทปูนลงเนาะ อาจมันแข็งแล้วก็จึงดึงออก ตัวนี้น่าจะมีโฮงเขาเอิ้นว่าเป็นแบบนะ เป็นแบบ เฮ็ดมันเป็นรูป หางลักษณะแบบนี้เนาะ ถ้าเอาสิเทลงล่าๆเปื่อยๆนี่ก็น่าจะเป็น มุนๆกลมๆอยู่แหละแบบนี้เลย แต่ว่าน่าจะมีแบบใส่เนาะจึงสิเป็นรูปหางแบบนั้น ไปกินข้าวห้านไอ้จอย <laughs> ที่แท้ซื้อห้างก็มีซื้อนะซื้อนางตุ้ยแต่ว่าซื้อไอ้ผมซื้อไอ้จอยเอายังมา เอายังมาฮะ โอ้ ไปได้ของดีเท่าไหร่ <laughs> ไปได้ของดีมาเท่าไหร่ โอ้หมาเจ้าบ่แม่นติ เออเขาให้เนาะ มีอย่างนี้ไอ้ ข้าวเปียกหมู โอ้ลาบแกงยังมีมันเนาะ นี่เนาะร้านเพิ่นมี เฟอเสียงขวงวะ โอ้จัดมาให้เฮาจักถ้วยไว้ เฟอเสียงขวง โอ้มาเอาเฟอ สวยอ้ายจอย ผู้เพิ่นให้ที่พักกับเฮาเมื่อคืนนี้ มาแล้วเฟอปักซัน เฟอเสียงขวงเบิดเพิ่นว่า เหลือแต่เฟอปักซัน นะ บรรยากาศเย็นๆเนาะอยู่นี่นี่บ่ฮ้อนเมื่อวานนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังบ่ฮ้อนบัดนี้ <laughs> เย็น บรรยากาศดีแฮง
เอามาซิใส่พันใส่ได้ไหมมวนได้
เฮ็ดหยังเอ้ย
บุญบังไฟ
โอ้
พันได้
บ้านกล้วยอุดมนี่เลยว่ะ
เออแม่นี่แหละ
สี่สอง 24 25เดือน6สิว่ะ
เออ 24 25 26
3มื้อ อ๋อเราเห็นทางบั้งไฟทางมานี่แม่นบ่
เออแม่
โอ้ เป็นทางบั้งไฟที่เพิ่นเฮ็ดไว้เลยแม่นบ่
เออ มีบังไฟ10 ล้านกับมีเดี๋ยวนี้เพิ่นนี่ให้มีบ่
ปีนี้เขาจำกัดบ่
บ่ ปล่อยแล้วจำกัด 2 ปี
อืม เนาะ ผู้ใดก็หิวแล้ว <laughs> บุญบั้งไฟทั้งที เท่าไหร่เอ้ย
ฮะ
15มีใบนี้
เขาแรงฟืนสิ
<laughs>
เขาแรงฟืนอันนี้อุดมชัย
อ๋อ เอ้ยเพิ่นฮู้แขลงฟืนนี่มีแต่คนเหนือเด้ฮู้นะ คนใต้บ่ฮู้
คือว่าอัน เขาคุณหอนนะ
<laughs> เอ๋แขลงฟืน ไปเมียนเต้นเข้าไป ตัวเมืองปากซัน บอกเลยว่าข่อยมักอากาศอยู่ในบ้านห้วยอุดมสุบ่แม่นกล้วยอุดมบ้านห้วยอุดมตลอด บ้านกล้วยอุดมเนาะข่อยมักบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาเนาะทุกคน เสือเว้ยกินน้ำกัน แล้วจึงเข้าไป ตัวเมืองปากซัน โอ้รถอยู่ดีรถอยู่ดี รถบ่หายไปใส่ เบิ่งบรรยากาศทุกคน